สวัสดีจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมาพูดถึงกระแส Soft Power ของน้องลิซ่า ก่อนที่แอดจะพาไปเมาส์มอยบรรยากาศคอนเสิร์ต Deadline เมื่อวานวันที่ 26 มกราคม 2026 ที่ฮ่องกง ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นการปิดฉาก World Tour ของสาวๆ Blackpink ที่ทั้งยิ่งใหญ่ทั้งอิ่มใจแฟนคลับสุดๆ แต่วันนี้แอดไม่ได้จะมาโฟกัสแค่บนเวทีเท่านั้นนะคะ เพราะนอกเวทีกระแสน้องลิซ่าก็ร้อนแรงไม่แพ้กัน โดยเฉพาะกระแสเช็คอินตามรอยน้องลิซ่าที่ตอนนี้บอกเลยว่าไม่พูดไม่ได้จริงๆ เริ่มจากเหตุการณ์ที่หลายคนเห็นข่าวกันไปแล้ว นั่นก็คือการที่น้องลิซ่าไปปรากฏตัวที่วัดแชกงหมิว หรือวัดเชอกง เขตสาถินในฮ่องกง เมื่อวันที่ 25 มกราคม 2026 ที่ผ่านมา ตอนแรกหลายคนอาจคิดว่า เออ ก็เห็นข่าวออกไปแล้วไม่ใช่หรอ แต่ขอบอกเลยว่ากระแสมันไม่จบแค่นั้นค่ะทุกคน เพราะหลังจากมีภาพน้องลิซ่าในลุคเรียบๆ สวยใส ไปวัดเติมแต้มบุญระหว่างทัวร์ Deadline WORLD TOUR เท่านั้นแหละ ฮ่องกงสะเทือนทันที พลัง Soft Power ของน้องลิซ่าทำงานแบบไม่ต้องสั่ง นาทีนี้ฮ่องกงไม่ได้มีดีแค่คอนเสิร์ตร้อนแรงแล้วนะคะ แต่มีสถานที่ตามรอยลิซ่าให้สายมูทั่วโลกปักหมุดตามรอยกันแบบรัวๆ วัดแชกงหมิวที่หลายคนอาจไม่เคยรู้จักมาก่อน กลายเป็นสถานที่ที่คนพูดถึงกันทั่วโซเชียล แฟนคลับ แฟนท่องเที่ยวรวมถึงคนทั่วไปเริ่มค้นหาข้อมูล เริ่มอยากไปสัมผัสบรรยากาศเดียวกับน้องลิซ่า แอดบอกเลยว่านี่แหละ Soft Power ของจริง ไม่ต้องโฆษณาเยอะ แค่ลิซ่าไป โลกก็หันมามอง อีกมุมที่แอดประทับใจมากและสื่อฮ่องกงก็ชื่นชมกันสุดๆ คือความน่ารักของแฟนๆ ถึงจะมีคนจำได้นะ มีบอดี้การ์ดดูแลใกล้ชิด แต่แฟนๆ ทุกคนเลือกที่จะมองอยู่ห่างๆ ให้พื้นที่ส่วนตัวกับน้องลิซ่า ไม่มีการรุม ไม่มีการกรี๊ดใส่จนวุ่นวาย สมกับเป็นด้อมคุณภาพจริงๆ ดูแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆ ผู้เชี่ยวชาญด้านการท่องเที่ยวยังมองตรงกันเลยว่า การที่คนดังระดับโลกอย่างลิซ่ามาเยือนสถานที่ทางวัฒนธรรมแบบนี้ คือการโปรโมทฮ่องกงที่ทรงพลังมาก ดึงดูดนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ให้หันมาสนใจประเพณีท้องถิ่น ใครมี plan ไปฮ่องกงช่วงนี้ แอดบอกเลยว่าวัดแชกงหมิวคิวยาวแน่นอนค่ะ แล้วถ้าคิดว่านี่คือกระแสเดียว ขอบอกว่ายังไม่หมดนะคะ เพราะอีกกระแสที่แรงไม่แพ้กันก็คือน้องลิซ่ากับทะเลสาบดอกบัวแดงบ้านเราเองนี่แหละ หลังจากที่ททท.ปล่อยภาพโปรโมทช่วงต้นปี 2026 เป็นภาพน้องลิซ่านั่งเรือกลางทะเลบัวแดง ต้องบอกว่าภาพนั้นสะเทือนโซเชียลมาก มีทั้งคนว้าวว่าสวยปัง จับอะไรก็ปังไปหมด และก็มีอีกฝั่งที่ตั้งข้อสังเกตว่า ภาพดูเหมือนตัดต่อ ดูลอยๆ จนถึงขั้นสงสัยว่าเป็น AI หรือเปล่า สุดท้ายททท ต้องออกมาชี้แจงชัดเจนเลยว่า เป็นภาพจริง ถ่ายจริง เพียงแค่มีการปรับแต่งภาพเล็กน้อย ไม่ใช่ AI สร้างทั้งหมด ดราม่ามีแวบหนึ่ง แต่บอกเลยว่ากระแสดีถล่มทลายกลบทุกเสียงวิจารณ์ไปหมด ผลลัพธ์คืออะไรรู้ไหมคะ เรือไม่พอค่ะทุกคน ต้องหาเรือเล็กมาเสริม นักท่องเที่ยวแห่ตามรอยลิซ่าแบบจริงจัง ดันยอดเที่ยวพุ่งแรง เสริมภาพลักษณ์การท่องเที่ยวไทยในเชิงบวกแบบชัดเจนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีน ที่แต่ก่อนอาจกระจุกตัวอยู่แค่เมืองท่องเที่ยวใหญ่ ๆ แต่ตอนนี้เมืองรองอย่างอุดรธานีคึกคักสุดๆ ค่ะ ไม่ใช่แค่อุดรนะคะ ทะเลสาบดอกบัวแดงในจังหวัดอื่น ๆ อย่างพัทลุง นครสวรรค์ นครนายก นครปฐม ก็พลอยได้รับอานิสงส์ไปด้วย เรียกได้ว่าลิซ่าคนเดียวแต่กระตุ้นการท่องเที่ยวได้เป็นวงกว้าง แอดขอพูดจากใจเลยว่าน้องลิซ่าไม่ว่าจะไปที่ไหนทำอะไรก็ดึงสายตาสื่อทั่วโลกได้ตลอด นี่ไม่ใช่แค่ความดัง แต่คืออิทธิพลทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้จริง ๆ และมันสะท้อนชัดมากว่า Soft Power แบบลิซ่ายังแรง ยังปัง และยังไม่มีทีท่าว่าจะเบาลงเลยค่ะ มาต่อกันที่ Blackpink Deadline WORLD TOUR ที่ฮ่องกง Day 3 กันต่อเลยค่ะทุกคน บอกตรงๆว่าอยู่ดีๆ แอดก็รู้สึกเศร้าขึ้นมาเฉยๆเลยนะคะ เพราะนี่มันคือโชว์ finale ของทั้งทัวร์จริงๆ แล้วนะคะ คิดแล้วใจหวิวมาก เมื่อคืนนี้น้องลิซ่าออกมาใน solo stage ด้วยชุดดำแดงสไตล์เซ็กซี่ร้อนแรงสุดๆ ดีไซน์ขอบชุดเป็นทรงคลื่นเหมือนไฟที่กำลังลุกโชน แผดเผาไปทั้งเวที feel คล้ายมะกากเต้นรำ อารมณ์วิกซี่เบาๆ แต่ดุเดือดโชว์หุ่นอัน perfect สุดแซ่บของน้องลิซ่า ที่หลายคนว้าวคือชุดมันดูเหมือนจะโป๊นะทุกคน แต่จริงๆ การออกแบบ professional มาก
เพราะมีถุงน่องหรือ support สีเนื้อ save ทุกอย่างไว้หมดเลย
แฟนๆ ถึงกับบอกว่าร้อนแรงจนเลือดกำเดาไหล ทั้งเท่ทั้งเผ็ด และแซ่บมาก ตัวชุดยังประดับด้วยคริสตัลและเพชรระยิบระย้ำทั้งตัว และที่ทำให้แอดภูมิใจคือด้านหลังมี detail ธงไทย แฟนๆ มองว่าเหมือนเป็นการแสดงความเคารพให้บ้านเกิด เหมือนที่น้องเคยทำในรอบที่กรุงเทพก่อนหน้านี้อีกด้วย ยิ่งทำให้ชุดวันสุดท้ายของทัวร์มันปังขึ้นไปอีกค่ะ กระแสช่วงท้ายของโชว์คือแรงมาก แฟนจีน แฟนไทยกรี๊ดแตก คลิป fancam พุ่งไวรัลแบบไม่ต้องรอข้ามคืน คอมเมนต์อย่างชุดวันสุดท้ายร่างวิกซี่มาแล้ว ดำแดงคือที่สุด เซ็กซี่แต่ไม่โป๊ะ เต็มไปหมด บอกเลยว่าโชว์ของน้องลิซ่ายังคงดุเดือดเหมือนทุกครั้ง แต่รอบนี้มันมีอารมณ์บางอย่างปนอยู่ เป็นความแรงที่แอบเศร้า เพราะทุกคนรู้ดีว่านี่คือรอบสุดท้ายของ WORLD TOUR จริง ๆ ค่ะ แล้วพอเข้าสู่ช่วง self introduction หรือช่วงพูดทักทายแฟนๆ แอดบอกเลยว่าหลายคนใจหายไม่ไหวจริงๆ น้องลิซ่าน้ำตาคลอตั้งแต่เริ่มพูดขอบคุณแฟนๆ เสียงสั่นเหมือนพยายามกลั้นน้ำตาไว้สุดๆ คลิป fancam ช่วงนี้พุ่งไวรัลในเวยโป๋และ X คนพูดกันว่าลิซ่า holding back tears หรือเธอกลั้นน้ำตาแต่เราดูออก แฟนๆ ในฮอลล์ก็กรี๊ดให้กำลังใจ พร้อมคอมเมนต์ในโซเชียลว่า don't cry baby เต็มไปหมด มันเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วใจบางมากค่ะ เพราะนี่ไม่ใช่แค่จบโชว์ฮ่องกง แต่คือจบทั้งทัวร์ที่ทุกคนเดินทางมาด้วยกันมาอย่างยาวนาน ช่วงอารมณ์พีคยังมีโมเมนต์ที่น่ารักน่ารักระหว่างน้องลิซ่ากับ member โดยเฉพาะกับโรเซ่ หรือที่แฟนๆ เรียกกันว่าคู่เพื่อนสนิท มีทั้งกอดทั้งปลอบกันเบาๆ ตอนพูดขอบคุณบลิงฮ่องกง บางจังหวะน้องลิซ่าพูดอะไรซึ้งๆ แล้วก็ยิ้มทั้งน้ำตา กลายเป็นไฮไลท์ที่แฟนๆ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่า มันเป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำ และ #ฮ่องกงLoveLalisa ก็พุ่งขึ้นมาทันทีค่ะ เอาจริงๆ แอดสังเกตว่าทั้ง 4 สาวดูเศร้ากันหมดนะคะ เหมือนทุกคนรู้ดีอยู่แก่ใจว่า การรวมตัวของ Blackpink มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยในอนาคต แต่ละคนต่างก็มีเส้นทางผลงานเดี่ยวของตัวเองที่มีงาน มีเป้าหมายที่ต้องไปต่อ เรื่องสัญญาวงก็ยังเป็นเครื่องหมายคำถามใหญ่ๆ ว่าจะต่อหรือไม่ต่อ ซึ่งฝั่งลิลลี่ หลายคนก็ไม่อยากให้น้องลิซ่าต่อสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะงานฝั่งอินเตอร์ของน้องตอนนี้ไปได้สวยมากจริง ๆ เปิดประตูระดับโลกแบบสุดทาง แต่ในอีกมุมแอดก็คิดว่าถ้า YG ปรับท่าที ปฏิบัติกับน้องลิซ่าได้ดีกว่าที่ผ่านมา ให้พื้นที่ ให้คุณค่าและ support อย่างที่ควรจะเป็น บางทีเหล่าลิลลี่ก็อาจจะยอมเชียร์ให้น้องต่อก็ได้ สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเลือกทางไหน ภาพของน้องลิซ่าในคืน finale ที่ฮ่องกง มันยืนยันชัดมากว่า นี่คือ artist ที่ทั้งเก่ง ทั้งทุ่มเท และเต็มไปด้วยหัวใจจริง ๆ และแอดเชื่อว่าบลิงค์และลิลลี่ทั่วโลกจะไม่มีวันลืมค่ำคืนนี้แน่นอนค่ะ